สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนลุยนะครับวันนี้มีเวลาสั้นจริงๆประมาณสัก5นาทีนะ ก็ข่าวเรื่ององคมนตรีเนี่ยนะครับ คงจะต้อง นำมาถกเป็นประเด็นให้พี่น้องได้ไปพิจารณานะครับ การประกาศตั้ง กัมปนาท รุดดิษฐ์นะครับขึ้นไปเป็น องคมนตรีนะเพิ่มเติมเนี่ย เป็นเรื่องน่าสนใจพี่น้องครับ พี่น้องคงจะพอทราบกระมังครับกัมปนาท รุดดิษฐ์แต่ไม่แน่นะครับคือถ้าตามข่าวเนี่ย อาจจะหลุดหูหลุดตาพี่น้องไปได้นะเราไปให้ความสนใจ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ตอนนั้นถ้าจะได้ยินชื่อ อนุพงษ์เผ่าจินดา นะครับหรือว่าจะเป็น ได้ยินประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอาจจะพอนะพอเป็นไปได้หรือประวิตรณเวลานั้นนะครับ แต่ว่า กัมปนาท รุดดิษฐ์เนี่ยพวกเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นมากเท่าไหร่นะสำหรับคนที่ นะไม่ใช่ คนที่อยู่ลึกในแวดวงทหารหรือว่า นะเข้าใจว่ากลไกในกองทัพนั้น เขาเป็นอย่างไร นะครับ ก็ นะครับสรุปกันสั้นๆง่ายๆนะ เพราะเรื่องเวลาที่จำกัดเนี่ย ก็จะเรียนให้พี่น้องทราบว่าสัญญาณ ของความหวังด้านประชาธิปไตยของพี่น้องนะครับ ในรัชกาลที่10เนี่ย นะครับ ก็ต้องวัดผลกันนะ วันนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องไปตีความกันละ ก็ต้องไปดูประวัติของกัมปนาท รุดดิษฐ์สั้นๆนะพี่น้องนะ ครับอ้าวนะครับไม่ใช่อันนี้นะ เป็นนายทหารซึ่งเรียกว่า ไม่ได้แก่มากนะครับ ไม่ได้เหมือนประวิตรนะครับ ไม่ น่าจะเป็นรุ่นน้องของประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ แต่ติดกันมานี่แหละไล่นะกันมา น่าสนใจที่ว่าทำไมรีบดันขึ้นไปเป็น องคมนตรี นะครับ ไล่ประวัตินะครับ เขาเป็นนายทหารซึ่งสังกัดอยู่ใน สายของรอ.นะครับรักษาพระองค์ แล้วไม่ใช่ธรรมดาซะด้วยนะถ้าดูประวัติการทำงานเนี่ย นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะลงเอยแค่เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับตำแหน่งสุดท้าย แต่ว่านะครับฐานะที่ได้ทำงานนั้น ปี52นะครับถ้าไปดูให้ดีปีที่เกิดเรื่องนั้น เป็นผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์นะ พี่น้องคงเข้าใจนะครับ กองพลที่1รักษาพระองค์นั้น เป็นกองพลไม่ใช่กองพันนะครับกองพลเลยนะครับ รักษาการในเขตเมืองหลวงเขตภาคกลางเขตกรุงเทพเนี่ยนะครับ สรุปก็คือคนที่เจ้าไว้ใจที่สุดให้รักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัย เลือกมานะครับ คือตรงนี้แล้วโดยปกติทั่วไปเนี่ย นะครับ ผู้บัญชาการกองพลนี่ นะครับก็จะต้องขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่1แหละ คือมันเป็นสายงานซึ่งเราเดากันได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีการไปแขวนไว้ตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ แล้วก็ถึงแม้จะไม่ถึงผบ.ทบ.เนี่ย แต่ดูให้ดีนะครับ ว่านายทหารคนนี้เนี่ย ปี52นะครับ เป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่15พอเกิดเหตุปุ๊บนะครับ ย้ายเข้ามาเป็นผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์นะ แล้วมาปฏิบัติงานนะครับ สังหารโหดพี่น้องประชาชนก็ให้บันทึกเอาไว้ว่าณเวลานั้นเนี่ยประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นคน ว่าเป็นคนบัญชาการเลยว่าจะเอาใครขึ้นใครออกใครลงใครมาทำอะไรเนี่ยนะฮะเป็นพี่ใหญ่ของบุรพพยัคฆ์นะครับ แล้วก็ณเวลานั้นถ้าเราจำกันไม่ผิดเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาก็อยู่ใน <coughs> ลักษณะของการเป็น ผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ก็ได้รับปูนยศปูนตำแหน่งนะให้เป็นผบ.ทบ.ก็เป็นเพราะผลมาจากการปฏิบัติงานตรงนั้นแหละครับตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.นะครับ นะปี52นะครับ อันนี้พี่น้องลองไปไล่เรียงดูอีกทีแต่ว่ามันประมาณอย่างนี้นะครับ คืออนุพงษ์เผ่าจินดานะ ประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับแล้วก็ประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็เนี่ยมามีเนี่ยครับกัมปนาท รุดดิษฐ์แล้วก็มีท่านอื่นอีกนะครับซึ่ง องคมนตรีก่อนหน้านั้นที่เข้าไปนั้นเราก็รู้อยู่ว่าเป็นอยู่ในข่าย แล้วก็แม้กระทั่งนี่ครับ ไพบูลย์คุ้มฉายานี่ก็อยู่ในกลุ่มปฏิบัติการ นะครับ กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ได้สังหารประชาชนมา ผมก็ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าไอการรัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจว่าไอ้กลุ่มนายทหารที่ได้สังหารพี่น้องประชาชน ในช่วงปี52 53นั้น พวกนี้ก่อกรรมทำเข็ญไว้มากมันคาหูคาตา เราอาจจะพุ่งเป้าไปที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณ ผมก็ได้บอกไปแล้วว่าสองคนนี้ยังไงก็หนี นะหนี ความรับผิดชอบไม่ได้นะครับคนตายขนาดนั้น แต่ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงนั้นคือคนที่ปฏิบัติการ แล้วคนที่ปฏิบัติการนั้นก็กลายเป็น แม่ทัพนายกองซึ่งกุมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดณวันนี้ ไล่ตั้งแต่พี่ใหญ่สุด ประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับอนุพงษ์เผ่าจินดา นะ ไพบูลย์คุ้มฉายา ประยุทธ์ นะครับจันทร์โอชา กัมปนาทรุดดิษฐ์ มือเพชฌฆาตเหล่านี้เป็นมือเพชฌฆาต รักษาพระองค์ทั้งนั้นนะครับเป็นทหารเสือราชินี นะครับแล้วก็ กัมปนาทรุดดิษฐ์นี่เรียกว่าเอาขึ้นมาเป็น นะตำแหน่งองคมนตรีกันแบบ ไม่น่าเชื่อว่าเร็วมากนะครับเร็วมาก แล้วก็เราก็เรดาร์เราคิดไม่ถึงเราคิดว่าน่าจะเอาคนอื่นมั่งนะถ้าประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเนี่ยยังจะสมเหตุสมผลมากกว่านะครับด้วยวัยด้วยอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่า นายทหารนายนี้นะครับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง นะครับ แม้กระทั่งหลังการรัฐประหารปี57มาเนี่ย กัมปนาทรุดดิษฐ์นี่เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญนะในการจัดการกับ กลุ่มที่ต่อต้าน นะครับดูสีหน้าท่าทางนะครับเป็นคนน่าจะตัวใหญ่นะ แล้วก็ถ้าจะทางจะเอาจริงเอาจังนะครับโหดว่างั้นเถอะโหด <coughs> นะครับการจัดการกับนักศึกษา นะมีบทบาทสำคัญแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับญาติผู้เสียชีวิตก็ได้มีการร้องเรียน นะ ก็ต้องถือว่าไปถูกตัวแล้วครับ ยื่นหนังสือถึงพลตรีตอนนั้นเป็นพลตรีอยู่นะครับปี53เนี่ย นะ เป็นผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์ณเวลานั้น นะครับ ก็มีการยื่นหนังสือนะแม่ของ น้องเกตนะครับ ก็พา เพื่อนพ้องน้องพี่ไปยื่นหนังสือบอกว่าหน่วยงานดังกล่าวเนี่ย คือ ผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์เนี่ย มีหน้าที่ในการเข้าสลายการชุมนุมและมีการใช้อาวุธสงครามยิงเข้าใส่ผู้ชุมนุม จนเป็นเหตุให้ผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากซึ่งรวมถึงลูกสาวของ คุณพเยาด้วย เขาจึงเดินทางไปที่ กรมทหารราบที่1 รอ.แล้วก็ ทางด้านกัมปนาทก็ได้ส่ง พันตรี ปาติพงศ์ศรีสะอาดออกมาเจรจา โดยแจ้งว่าพลตรีกัมปนาทได้ย้ายไปทำงานที่อื่นไม่ได้ประจำอยู่ที่นั่นแล้ว นางพเยาจึงได้อ่านข้อเรียกร้องนะครับถึงพลตรีกัมปนาทรุดดิษฐ์ นะครับ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสังหารผู้ชุมนุมในปี 53 ว่าขอให้แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยการยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม และขอให้ยุติบทบาทการตบเท้าแทรกแซงการเมืองรวมทั้งการแสดงท่าทีเคลื่อนไหวกดดัน ให้เกิดภาวะสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจะเป็นการสร้างความสูญเสียชีวิตแก่ทหารชั้นผู้น้อย แล้วก็จะเป็นการสร้างความทุกข์ร้อนให้กับพี่น้องที่อยู่ในเขตชายแดนนะครับ นี่ก็ยื่นหนังสือมา วันนี้เป็นไงครับ คดีพี่น้องก็เข้าใจนะ คดีความ ที่มีคนตายเป็นร้อยๆเนี่ยบาดเจ็บเป็น 2,000 พิการจำนวนมากเนี่ยนะครับ ไม่คืบหน้าไปไหนนะ ไม่คืบหน้าไปไหนนะครับ ส่งไปนั่นก็โจรปัดทิ้งนะครับ ไม่ยอมรับเรื่องนะ ถือว่าเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่บ้างอะไรบ้างนะแต่คนตายอย่างนั้นนะ พวกนี้เนี่ยรู้ดีพี่น้องครับว่า นะถึงจะสามารถใช้กระบวนการยุติธรรมเตะถ่วงตีความ นะครับ แต่ว่าความผิดเหล่านี้มันล้มล้างได้ยากมาก นะครับคาหูคาตาเขาหวังว่าเวลาที่ผ่านไปเขากุมอำนาจไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วอาจจะหาทางให้มีการนิรโทษกรรมกันเสียทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง แต่เนื่องจากถ้านิรโทษกรรมทั้งหมดนะครับมันก็ต้องได้ทุกฝ่าย มันก็จะเสียของอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงหาทางที่จะนะครับ จัดการ เรื่องคดีความ ให้มันงุบงิบกันไปว่างั้นเถอะนะ โดยที่ทางฝั่งคุณทักษิณทางฝั่งเสื้อแดง ทางฝั่งคนที่โดนมาตรา 112 เนี่ย นะครับ จะไม่ได้รับ การนิรโทษกรรม หรือถ้าได้รับก็ได้รับในสภาพซึ่งมันไม่ นะไม่เต็มหน่วยนะครับ ไม่เท่าก็แล้วกันไม่เท่ากับที่พวกเขา จะได้ คือเขาอยากจะได้โดยที่ไม่ยอมให้ประชาชนได้ไม่ยอมให้ฝั่งตรงข้ามได้นั่นแหละ วิธีการก็เอาตัวนายทหารซึ่งปฏิบัติการโดยตรงเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างวังซะ ถามว่าตรงเนี้ย เสี่ยโอเป็นคนสั่งเองโดยตรงไหม นะครับผมเชื่อว่าไม่ใช่เสี่ยโอเป็นคนสั่งการโดยตรง นะครับนายทหารที่ถืออำนาจกันขึ้นมาเนี่ยพี่น้องก็สังเกตทุกคนไอ้มือเปื้อนเลือดกันขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ มือเปื้อนเลือดกันขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ มีส่วนทำให้ประชาชนตายแล้วถึงได้มาอยู่ในตำแหน่ง แล้วนะครับที่สุดแล้วก็กลัวว่าประชาชนจะมีอำนาจก็เลยต้องยึดอำนาจต่อก็เป็นกลุ่มเดียวกัน รัชกาลที่ 9 เขาใช้โจรนั่นแหละนะครับมาทำร้ายประชาชนเสร็จแล้วก็ให้โจรนั่นแหละคุมอำนาจต่อ แล้วโจรก็จะเป็นต้องอยู่ แล้วอาศัยอำนาจของกษัตริย์นั่นแหละมาปลดทุกข์ปลดภัยให้ตัวเอง ก็เมื่อทำงานรับใช้เนี่ยเป็นหน่วยรักษาพระองค์นี่ แล้วคำสั่งออกมาพี่น้องก็คิดดูแล้วกันว่าใครเป็นคนสั่ง ทั้งขบวนการนี้เปรมก็เป็นคนรับรู้พระเทพรับรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อถึงตอนที่เขาจะต้องปลดทุกข์ปลดภัยเนี่ย พระบรมหรือเสี่ยโอขึ้นมาเนี่ย ก็ข้อมูลต่างๆเราก็รู้กันอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นการทำงานของระบอบเดียวกัน นะครับ พระบรมขึ้นมาเองก็บอกว่าจะรับอำนาจนะรับนโยบายสานต่อนโยบายของพ่อ วันนี้การเอากัมปนาทรุดดิษฐ์ไปอยู่ตำแหน่งซึ่ง ถ้าในฐานะของกัมปนาทนะครับฐานะของผู้ปฏิบัติการก็ถือว่า นะกลุ่มเครือข่ายคสช.เนี่ยก็ต้องคิดว่าถูกต้องแล้วเพราะกัมปนาทรุดดิษฐ์นี่รับไปเต็มๆนะครับ เป็นผู้บัญชาการการปฏิบัติงานสลายการชุมนุมของพี่น้องประชาชนโดยตรง รับผิดชอบโดยตรง หน่วยทหารที่ออกมายิงพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นกองพลที่1เนี่ยนะครับ จะมีราบ11อะไรก็เป็นหน่วยงานย่อยลงไป นะครับแต่คนที่รับเต็มๆ แล้ววันนี้ก็ นะครับรับเงินเดือนเรือนแสน จากเงินภาษีอากรของประชาชนในฐานะเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์องค์ใหม่ กัมปนาทรุดดิษฐ์ นะครับ แล้วก็บทบาทของกัมปนาทรุดดิษฐ์หลังจากที่ ได้สังหารพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยนะครับ ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเป็นปฏิปักษ์กับทางฝั่งคุณทักษิณ นะครับ มีเจตจำนงชัดเจนไปในทางเดียวกันนะไปในทางเดียวกัน กับขบวนที่ลุกขึ้นมาล้มอำนาจคุณยิ่งลักษณ์ นะครับแล้วก็มองคนเสื้อแดงว่าเป็นศัตรู นะครับ ไม่ต่างจากไพบูลย์คุ้มฉายานะครับ เพราะเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันซึ่ง นะครับมีความโหดร้ายต่อประชาชนแล้วก็มีส่วนในการปฏิบัติงาน วันนี้ทหารนะครับใหญ่ครองบ้านครองเมือง สังหารประชาชนขึ้นสู่ตำแหน่งแล้วนะครับ นะคดโกง โดยที่ใครตรวจสอบไม่ได้ ตั้งโครงการต่างๆขึ้นมานะครับแล้วคิดจะครอบครอง อำนาจ นี่ก็วันนี้ก็เห็นการ นะ เรียกว่ารุกเข้าไปในเชิงจิตวิทยามวลชนนะครับ เข้าไปสังหาเข้าไปจัดตั้ง นะเอาเด็กระดับอนุบาลไปเรียนหนังสือ ไปเรียนไม่ใช่หนังสือไปเรียนวิธีการของทหาร ปลุกปั่นให้รักชาติ นิยมทหาร ทิศทางอย่างนี้นะครับสบายใจไม่ได้พี่น้องครับ นะ ถ้าพี่น้องถามว่าเขาจะมาเพื่อสร้างประชาธิปไตยไหม ทางข้างหน้าเนี่ยไอ้ทหารเหล่านี้เนี่ย นะมันจะประนีประนอมปรองดองแล้วยอมรับกฎเกณฑ์กติกาความยุติธรรม นะครับยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมยอมรับโทษรับผิดไม่ใช่อยู่แล้วครับ เพราะมันกลัวนั่นเองนะครับกรรมที่ทำไว้หนักมาก นะครับเพราะด้วยความกลัวก็เลยต้อง นะครับดิ้นรนหาที่ หลบภัย นะครับแต่ถามว่าเป็นองคมนตรีแล้วจะหลบภัยจากความชั่วร้ายที่ได้ทำไว้หรือไม่ กรรมมีผลแห่งกรรม นะครับ ผมไม่เชื่อว่านายทหารเหล่านี้นะครับจะรอดพ้นจากบ่วงบาปบ่วงแห่งกรรม ซึ่งพวกเขาได้ทำและเป็นกรรมหนักด้วย คนตายเป็นร้อยและตัวเลขจริงๆเนี่ย เท่าที่ผมทราบเนี่ยบางคนบอกเป็นพันนะครับ เอาละนะครับเราไม่มีหลักฐานอะไรก็ต้องว่ากันตามนั้นแต่ว่าไม่ใช่99รายหรือ100รายแน่ๆ เพราะนั่นมันรวมเจ้าหน้าที่นะปฏิบัติการด้วยอะไรด้วย ถ้านับคนที่สูญหายไปนะครับ แล้วคนที่ นะครับศพหาไม่เจอเนี่ยนะ จำนวนเท่าที่ผมได้ยินมานะครับมันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเป็นหลักหลายร้อยนะครับมากกว่าตัวเลขที่เป็นทางการ นะครับเป็นหลายเท่านะครับ ก็ฝากให้พี่น้องพิจารณานะครับ หลักฐานความจริงต่างๆนะครับสงสัยตรงไหนพี่น้องไปศึกษาต่อก็แล้วกันนะครับ มันมีข่าวมีอะไรให้พี่น้องได้ตามอยู่ นะครับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง <coughs> กับการสลายการชุมนุมนะมีท่านอื่นด้วยนะครับ ผมก็จะนำเสนอเพิ่มเติมว่า วันที่2 เมษายน 53ก่อนจะมีการ สลายพี่น้องประชาชนเนี่ย ประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วถูกตั้งให้เป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยนะครับ 18 เมษายน 53 นะครับอนุพงษ์เผ่าจินดาผบ.ทบ.ขณะนั้น นะครับเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ ราบ 11 นะครับ และอนุพงษ์ได้เรียกผบ.ทบ.ผบ.หน่วยที่รับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตามประกาศพรกฉุกเฉินประชุมรับนโยบาย โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรองผบ.ทบ.ตอนนั้นนะครับ พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาผู้ช่วยผบ.ทบ.พลเอกพิรุณแผ้วพลสงฆ์เสนาธิการทบ.พลโทคณิตสาพิทักษ์ แม่ทัพภาคที่ 1พลโทดาวพงษ์รัตนสุบรรณรองเสทบ.นะครับ พลโทโปดกบุญนาคผบ.นสสอันนี้ นะ ตัวย่อนะเอาตัวย่อๆไปกันแล้วกันนะครับพลโทยุทธศิลป์โดยชื่นงามผบ.นปอ.นะครับ พลตรี อุกฤษณรงค์วิทย์ผบ.มทบ. 11นะครับ แล้วก็พลตรีกัมปนาทรุดดิษฐ์ผบ.พล1รอ.ที่สำคัญที่สุดคือกัมปนาทรุดดิษฐ์เพราะอยู่ในตำแหน่งที่ คุมอำนาจในส่วนของภาคกลางรอบกรุงเทพนะครับ นะ แล้วก็มีท่านะครับ พลตรีสุรศักดิ์บุญสิริ นะครับพลตรีอัมพลชูบุญชูประทุม พลตรีอุทิศสุนทร นะครับพลแล้วก็พันเอกเทพพงศ์ทิพยจันทร์นี่ชื่อนี้ก็ต้องจับตาดูเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ คนเหล่านี้นะครับ ตอนนั้นเทพพงศ์ทิพยจันทร์นี่ปฏิบัติการแทนวลิตโรจน์ภักดีนะที่เจอเข้าไปเมื่อ 10 เมษายนนะครับ ก็มีการประชุมกันเรียกว่าเหมือนกับทำสงครามเลยทีเดียวนะครับ แล้วชื่อเหล่านี้นะครับพี่น้องจับตาดูให้ดีนะ อันนี้ให้บันทึกเอาไว้วันนี้อยู่ในอำนาจอยู่ในตำแหน่งกันหมดนะครับ อยู่ในอำนาจในตำแหน่งกันหมดแล้วก็บทบาทลีลาในการที่จัดการคนเสื้อแดง เป็นมิตรเป็นศัตรูกับเสื้อแดง นะกำราบคุณทักษิณไม่ให้เผยอขึ้นมาแล้วก็พยายามจะใส่ร้ายป้ายสี นี่ นะครับคือเหล่า คนที่ผมเรียกว่าเป็นเพชฌฆาตนะครับ รักษาพระองค์ เพชฌฆาตรักษาพระองค์ นะครับ ก็มีหนึ่งรายขึ้นไปเป็นองคมนตรีบันทึกเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะจับหูจับตานะปรากฏการณ์ทางการเมืองนี้ต่อไปนะครับ ว่า เขาขึ้นไปเป็นองคมนตรีแล้วนะครับ จะมีบทบาทอะไรอย่างไรส่วนความหมายนัยยะสำคัญอื่นๆนะครับก็ให้พี่น้อง เอาไปพิจารณากันผมมีเวลาแค่นี้จริงๆนะพี่น้องนะไม่ได้ทักทายกันนะครับ ก็คราวหน้าเราจะพบกันใหม่นะครับเวลามีน้อยจริงๆสวัสดีครับ